3มโงเนาทีครับกำลังรุดไปที่เกิดเหตุที่เกาะน้อยนะครับมีเหตุวอเข้ามาบอกว่าขอสนับกำลังสนับสนุนด่วนตอนนี้ลุดไปที่เกิดเหตุนะครับความเร็วตอนนี้นะครับใช้ไปที่ร้อยวันกิโลเมตรตชั่วโมง ามไปแล้วนะครับดวงหน้าแล้วนะครับเละเละจริงๆเออจอดจอดเละโอ้โหเ,เ,เละหมดเลยอ่ะ

mี con ở trong ngay, tịt đuôi, tịt trong này, tịt qua này, à,

Ờ luôn ครับผมว่า100ครับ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 

มาทางนี้รามาทางนี้เล็กเล็กนีต่างกันเล็ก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 มาเลยมาเลย

ตรวบ้านใช่ไหมครับตำรยบานลูกตำรวบ้านไปโรยาบาลนะนี่มตไปงพยาบานนี่ืนเทงเหรอไม้บเบอร์โม่ชเดเจ็ดสามหกเก้าหนึ่งห้าปดสามหกเก้าสามสามหกเก้าหนึ่งห้าแปดหนึ่งห้าปดครับ

Kau tu malai jangan. Bapa batu berai ya? Berai berai. Berai berai.